โจคุยกันรู้เรื่องก่อนโจ สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ EP 6 ครับ ตอนนี้ EP 6 แล้วนะครับ
ใช่ครับ
เปิดกันบนรถเลย ไม่เคยเปิดกันบนรถเลย EP 6 ครับ เราได้เจออะไรกันครับภูมิครับ
EP 6เนี่ยก็คือตอนน้องโยธินเนี่ยเปิดมาคือแบบขุ่นเคืองใจกับผู้ใหญ่จอมเลยเพราะเขาอะอย่างว่าคุณเข้าใจในตัวผมผิดไง
ผมก็ไม่รู้ไงรูปการมันมาอย่างนี้ เอานี่พักพวกเยอะ
พวกเยอะเอาดิ
เด็กเยอะเลย
พวกเยอะนะวันนี้
คือเด็กๆเยอะไง
ผมดูแลพวกคุณนะ
คุณเอายังไง
ฮะ
คุณเอาไง
คุณเอาไง
คุณเอาไงเฮ้ย
เอาเลิกดีๆนะกลับบ้านไป
เฮ้ยดีนะกลับบ้านไปโดนตีนะ
กลับบ้านไปผู้ใหญ่จอมเป็นผู้ปกครองนะ
ตีตูดลาย
ไม่พี่ก็ต้องเข้าใจเขาหน่อย
นะเราอ่ะ
เฮ้ยทำไมเราเปลี่ยนพวกเร็วจัง
เราไม่รู้ไง
เขาพ่อผมอ่ะ
เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้ว่าวุ่นวายมากกว่านี้แค่ไหนไปดูกันใน EP 6 ครับไปเลยครับ
ไปเลยครับ
ดูตามให้ รู้จักบ้านไหมมึงไปตามเอาของให้กูเดี๋ยวนี้เลย
ไม่รู้อ่ะพี่ ผมรู้แค่ว่ามันอยู่ที่โพชัยอ่ะ
แม่งไม่เอาของส่งให้กู แม่งบิดมา
แล้วก็อันนั้นมันผ้าอะไร
ข้างในหนักมากแม่
ไม่ติดว่ะ
เอาผู้ใหญ่ มันไม่ได้โอ้อะไรนักหนานี่ ความผิดมันไม่ได้อยู่ที่รถหรอกนะ มันอยู่ตัวผู้ใหญ่นี่แหละ
ไม่รู้จะมีคนแถวนี้อยากกินบะหมี่ไหมนะ
เผื่อปะล่ะ
ปิดฝาไว้ก่อนเดี๋ยวไม่อร่อย
อย่าแบ็คเราไม่แรง
ไม่อร่อยเดี๋ยวไม่อร่อย
3 2 1ลุยเลย โอ้ คือซีนเนี้ยครับเป็นซีนที่เขาอยากรู้แหละว่าทำไมถึงเราเป็นผู้ใหญ่บ้านเราก็เลยบอกความรู้สึกของเราว่าทำไมถึงเราเป็นผู้ใหญ่บ้านกับเขาครับ ใช่ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงอย่าลืมไปติดตามซีนนี้ครับกับซีนบะหมี่บะเอยบะใจบะใดๆคือบะหมี่
บะหมี่ความรักแล้วกัน
ไม่มีความรักเลยเหรอ
เพราะคุณบอกว่าบะหมี่ความรักเนี่ย
ไม่คือเคยได้ยินไหมเขาบอกความเชื่อนะครับเขาบอกว่าการกินอะไรที่ เส้นยาวยาวๆใหญ่ๆเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับแบบเป็นการอวยพร อันนี้เป็นคำอวยพรนะอวยพรคุณอย่าขยี้ในสิ่งที่พูดเมื่อกี้ไปมันไม่ดีจะออกอากาศไม่ได้ ไม่มันเป็นเส้นยาวมันยาวไงใช่ไหมกินแล้วจะมีแต่สิ่งที่เป็นความสิริมงคลดีๆ
ครับผม
ใช่ไหมครับเหมือนกับถ้าคุณดูผู้ใหญ่จอมนะครับคุณจะมีผู้ใหญ่จอมดูแลคุณในทุกวันครับ สาธุว่าทำไมถึงคนอื่นเขาอยากมาเป็นผู้ใหญ่บ้านกันนะ แต่ฉันก็ได้ยินมาว่า บางคนก็อยากมีอิทธิพล บางคนก็นักการเมืองส่งมา แต่สำหรับฉันอะ อยากได้คำพูด
แต่นายลองคิดดูนะ เวลาเราหนีเรียนอะเราก็ต้องหนีออกมากับเพื่อนดิ ที่หนีออกมาคนเดียวแบบเนี้ย
ก็ยังไม่ได้คิวนะ
จะไปเล่นอะไรกับใครวะ เป็นวันแรกครับที่กลับจากโรงเรียนครับแล้วก็ดูน้องๆครับว่าเขาทำอะไรกันครับเราเด็กกรุงเทพเราไม่เคยไงเรากลับมาจากที่นี่ครั้งแรกครับก็ดูครับชุดแต่ว่าเราอะอย่างที่ทุกคนเห็นไปแล้วใช่ไหมครับว่าเราเห็น ไอ้เต้ยเนี่ยรับ อะไรมาทุกคนเราก็จะสงสัยว่าทำไมไม่กลับบ้านพร้อมกันครับก็เลยจะตามไปดูสักหน่อย เฮ้ย ปล่อย ทำไมทำแบบนี้ รู้ไหมว่านี่มันคืออะไรอ่ะ
ถ้าพี่จอมรู้ว่าผมโดดเรียนแล้วก็ไปเล่นเกมนะเขาด่าผมแน่
เต้ยคิดหรือว่าเต้ยส่งของให้มันเสร็จแล้วอ่ะ มันจะปล่อยเต้ยไปอ่ะ
ฉันเองเข้าไปได้ไหม
ได้ครับ
ฉันเอง เข้าไปได้ไหมอะ ฝุ่นเยอะเนาะ
เฮ้ย ใช่ห้องผมอะผมไม่ได้ทำความสะอาดเลยอะ ฝันดีนะคุณ
อันดี เราก็เป็นนักแสดงเสริม
กูอยากรู้เหมือนกัน ว่าปากมึงกับหมัดกูอะ อะไรมันจะเร็วกว่ากัน
เป็นไงซีนแรกของเรื่องเลย
โอ้ก็ตื่นเต้นอยู่นะครับ รอต้องจับทางกัน
<laughs> แล้วเป็นไงซีนแรกเมื่อกี้ยากยากตรงไหนไหม
<laughs> ยากครับมันต้องใช้หลายอารมณ์มากครับแบบว่ามันต้องมีความแบบเหมือนเราปลื้มเขาแต่เราก็กลัวคนนั้น กลัวโจครับตัวละครโจที่เหมือนแบบเป็นมาเฟียของบางโพอะไรเงี้ยอุ้ยพูดละเท่จัง
<laughs> แล้วเป็นเรื่องจริงเจออย่างนี้ทำไง
โหวิ่งครับใครก็ใครก็ใครเดี๋ยวครับผมวิ่งเลยครับไปเถอะเข้านู่นไปแล้ว
กูยังไม่ให้ไปอ่ะใครก็ไปไม่ได้เว้ย มึงใครวะมึงเสือกอะไรฮะ ถ้ากูยังไม่ให้ไปอ่ะ ใครก็ยังไปไม่ได้ทั้งนั้นเว้ย
โหซีนเมื่อกี้ครับเราเจอไอ้โจแล้วครับมากับสมุนของเขานะครับเขาจะมาต่อยเพื่อนเราคือปอฮะพอดีเราเข้าไปเห็นพอดีเป็นฮีโร่พอดีเลย ป้า มีเรื่องอะไรกัน นี่ สุดยอดครับโยธินมาทันเวลาครับ ซีนนี้คือเป็นซีนที่เขาอะมาหาเต้ยน้องเราครับวันนี้เขาไม่มาเขาไม่สบายครับเราก็เลยมารับหน้าแทนพอดีแต่ว่าทีเนี้ยไอ้โจเนี่ยมาเอาเรื่องถึงโรงเรียนเลยครับเพื่อมาหาของของมันนะเนี่ยแหละครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของโยธินครับที่เขาจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้ได้ครับ เราดูกันเลยครับ
And action.
ผมเอาของมาคืน แล้วก็ค่าซ่อมคอมที่เต้ยติดพี่มาให้ด้วยผมเป็นนักเรียน มีหน้าที่มาเรียนหนังสือ ไม่ได้มาเป็นเด็กส่งของให้ใครครับ
นี่นักเรียน นายนั่นแหละ ตอนนี้มันเวลาเรียนไม่ใช่เหรอ แล้วนี่จะไปไหน แล้วทำไมพวกเราไปทำอะไรที่นี่
Moonwalk สองทีฟืบฟืบฟืบ
ไปทำอะไรในที่นั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำตัวนะครับครูเตย นะครับ รู้ไหมครับว่าผมเจอครูเตยมาจากที่ไหนถึงมาเล่นที่นี่ได้ วัดครับ <laughs> จริงๆน้าแท้ๆของเขาเนี่ย เคยพาผมอะไปทำบุญที่เมียนมาใช่ไหมครับ กับพระอาจารย์ผมนะครับ และน้าเขาก็แนะนำหลานเขาให้ผมเขาบอกว่าหลานเขาเนี่ยมีความสามารถทางการแสดงนี่
ถูก
นะครับ ผมก็เลยพาเขามาฝากกับพี่เชษอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยมาอยู่ในผู้ใหญ่จอมของเรา นะครับ
ตั้งแต่เช้านะพี่รัฐมารับ
ภาพสวยไหมครับ พี่บูนภาพสวยไหม
เพิ่มมาเข้าห้องน้ำ
เดี๋ยวก็จะมาตี
แล้วให้เชนเอาแบบดุมาก
พี่เชนมาพี่เชนตีมือเลย
And action.
พี่โจเอ้ย
พี่โยไอ้เนี่ย
ใครโจวะ ไม่ใช่
พี่โยพี่จอมคู่กัน
ที่เริ่มมันจะเป็นไง
เต้ยบอกว่าแบบ เต้ยบอก ตอส
เคยไปเรียกซอสกับโอ๊ต
ผสมชื่อเข้าไปด้วย
พี่ว่ามันเงียบไปเนาะ เปิดเพลงฟังกันไหม
นี่คืออุปกรณ์ออกกำลังกายของผู้ใหญ่จอม นี่ใช้ยืดได้เห็นไหมโอ้โหนี่ยืดกล้ามเนื้อก่อนเล่นเวทได้ไม่ใช่แค่นั้น cardio ได้ด้วยนี่เลยนี่ นี่ได้ด้วย ได้ไหม หรือเป็นขานั่น
แล้วก็พี่เซนไม่ต้อง
ว่ากระเป๋าเราไปช่วยยายทำกับข้าว ส่วนนาย ขึ้นไปคุยกับฉันข้างบน
ไม่เป็นไรนะพี่แค่โดดเรียนแค่เนี้ยพี่จอมเขาไม่ว่าอะไรมากหรอก ทำใจร่มๆ ทำใจร่มๆ
สู้ๆพี่ ไปเถอะ
เยี่ยมมากเลย
นายติดขาหรือพ่อ
ซื้ออะไรก็อยู่ตรงนี้เลยแล้วก็แบบ คิดเลย
นายบอกฉันมาเถอะนายไปทำอะไร หรือว่าไปซื้ออะไร
นี่คุณหมายความว่าไง คนไม่ได้อะไรนี่คุณคิดว่าผมไปซื้อยาจากไอ้พวกนั้นเหรอ ถ้าคุณคิดแบบนั้นจริงๆนะ คุณก็โทรบอกพ่อผมให้มารับผมกลับกรุงเทพไปเลย ผมก็ไม่ได้อยากอยู่เป็นภาระใคร
เอาสิฉันจะโทรเรียกพ่อนายมารับ
ให้ตาย
ก็เมื่อกี้รู้สึกว่าตอนจังหวะที่ เตยหนูแย่งที่ถูกพี่เลย
โอเคโอเคโอเค
ก็บอกคุณเตยไปแล้วไง
ก็
ครับ
<clears throat> ซีรีส์ยังไงครับน้องภูมิ
เป็นการเข้าใจผิดกันเล็กน้อยไม่ใช่
ไม่เป็นการเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆครับเพราะว่าจริงๆเขาหวังดีแหละที่จะช่วยเต้ย
ฮะ ใช่ ใช่ฮะ
เนาะแต่ว่าคือผู้ใหญ่จอมก็แบบเข้าใจผิดนึกว่าเขาอะไป
ไป
เกี่ยวพันกับกลุ่มที่ไม่ควรเกี่ยว
แก๊ง
อะไรเงี้ยที่ร้านนู้นร้านนี้อะไรเงี้ย
น่ากลัว ใช่
ก็อยากให้ติดตามกันว่าผู้ใหญ่จอมเองเขาจะเข้าใจถูกหรือยังแล้วตัวของโยธินเขาจะแบบว่า
ใช่ครับ อืม เขาเสียใจไปแล้วอ่ะ
จะง้อยังไงจะยังอะไรยังไงอะไรอย่างงี้
เออ ใช่
ให้น้องมาเทียบส่วนสูงที่ฝา
เฮ้ยบูลลี่ทับสองเหรอ
ไม่ใช่มัน กระทิ้วหัวขึ้นไม่ได้เกี่ยวกับโคน
แบบที่หนึ่งอ่ะแบบที่สอง แบบนี้ดีกว่า Set cam and action
โย โย มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน โย มาคุยให้รู้เรื่องก่อน
เฮ้ยอะไรกันอะไรกัน อะไรกันฮะ มีอะไรกันแล้วโยมไปไหน
โยโดดเรียนไปติดเกมเนี่ย ผมไม่ค่อยเชื่อหรอก แต่ถ้าบอกว่าโดดเรียนไปจีบสาวเนี่ย ผมว่ามันน่าเชื่อมากกว่า
ยายก็ไม่เชื่ออยู่ดีว่าโยจะติดยา ยังไงยังไงยายก็ไม่เชื่อว่ะ
มันช่างสะเตือนใจเหลือเกิน
ตึบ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 
โอเคโอเค เฮ้ยพี่โยธินไม่น่าเลย อยากจะยืน แต่ไม่ยืนดีกว่านั่งดีกว่า เอ๊ะหรือเราจะยืนดีวะ ไม่ดีกว่า โอเคครับ
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่มาร์กนี้ อุ้ย มาร์กนี้มาร์กนี้ไอ้หนุ่ม
ถ้ามันอยากจะสู่ขอฉัน
10 20 30 40 10 20
หญิงโยจะมาอยู่ที่นี่ได้
คนอย่างพี่โยเนี่ยนะจะติดยา
เออว่าหรือว่าใช่วะ มันไม่ใช่อือออย่างเดียวอ่ะมันต้องคิดเรื่อง
แล้ววันนั้นที่เขาออกจาก
อ๋อ พ่อแม่พี่โยก็เลยพาพี่โยมาเลิกยาที่โพชัย
ใช่
พี่จอมบอกว่าสารวัตรนักเรียนไปเจอพี่โยที่นั่นเพราะว่าพี่โยไปซื้อยา
ใช่หรอ แต่ก็อาจจะใช่นะ ไม่งั้นวันนั้นพี่โยจะไปร้านเกมทำไมก็เลยพาพี่โยมาเลิกยาที่โพชัย
75 โจรใช่ไหมได้สัก100หรือว่า75พี่75
มันน่าสงสัย ก็เลยเดินไปดู พอเดินไปดูเสร็จแล้วปุ๊บ
หลุดกล้องไป
กล้องไปแล้วปุ๊บ 1 2 3
วิ่งตรงไปนู่นเลย
รอก่อน เราจะเป็นเพลงบิวกันนะครับ ซึ่งเราคิดไว้แล้วว่าจะบิวขับไปช่วยโย เอ้ยอย่างนี้เลย ไม่ธรรมดา
ตอนนี้จอดนิ่งๆเลยนะ
จะจอดนิ่งๆจะบิวไปก่อน
มองซ้าย
มาซ้ายตัวหน่อยระวังใบไม้แรงเดี๋ยวใบไม้หล่นนิด
มองซ้ายปุ๊บเนี่ยจังหวะซ้ายปุ๊บแล้วค่อยล่วง
เป็นซีนหนีโจรนะครับเราหนีโจรเข้ามาอย่างที่ทุกคนเห็นที่เราหนีตรงศาลาครับวิ่งมาเราไม่มีมือถืออะไรเลย อยู่ดีก็โผล่เข้ามาในป่าดงดิบเลยครับแล้วก็วิ่งมาเนี่ยแล้วก็ดันมาตกหลุมตรงเนี้ยครับที่ทุกคนเห็นอยู่ ตกตรงเนี้ย
หลุมก็สว่างนะ
นั่นเลยดิผมก็งงเหมือนกันแหละแล้วสลบเลยนะหัวฟาดเนี่ย เมื่อกี้ผมเพิ่งฟื้นอะ
แต่ไม่มีแผลเลยนะ
โอ้ยมีตรงนี้เลือดไหลอาบเลยตอนแรกอะ ผมหลับไป 5-6 วันอะ
โอ้โห
พี่มาเจอผมคนแรกเลยเนี่ย
จริงเหรอ
จริงใช่ตอนแรกผมสั้นเท่านี้ตื่นมาผมยาวเลย6 วันเท่านั้นแหละ
มองตาพี่จอมขวัญมองตาเสร็จแล้วนี่ก็มองตาเขาแล้วก็ คุณ
อย่ามองแรงดิ
คุณจริงๆหรือเปล่าเนี่ยจับหน้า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  เขาไอ้โยจับไอ้บ้า
พี่ลวนลาม
โย โยอะไรหรือเปล่า
ฉันว่าพวกมันคงไม่อยู่แล้วแหละ
ก็พยุงกันไปก็พยุงกันไปเดี๋ยวกล้องที่หนึ่งก็ตอนเขาพ้นขอบบ่อก็ ชิปโปรแกรมมาดอกหญ้านะ
นี่เป็นวันที่เลิกกองเร็วที่สุดตั้งแต่เราเคยออกกองผู้ใหญ่จอมมานะครับผมตอนนี้เป็นเวลา 1:37 น.นะครับผมเลิกกองเย้ไปนะครับ
ไหน สารวัตรมีคนรออยู่ตรงนี้จ้า
เข้ามา
ทำอะไรครับ
เป็นซีนที่ เขามาขอโทษเราครับเห็นไหมล่ะสุดท้ายอ่ะต้องมาขอโทษผม พี่ใหญ่จอมนะพี่ใหญ่จอม
รู้จักโยธินน้อย
โยธินน้อยแล้ว
ขอโทษไม่ใช่ว่าอยากขอโทษ
เคาะประตูเสร็จแล้วอะรอให้เขาอนุญาตก่อน แล้วค่อยเข้ามา เดี๋ยวผมทำเอง
มานะเดี๋ยวฉันทำให้ นายทำไม่ถึงหรอก แต่ฉันอยากให้นายรู้ไว้ว่า ฉันเสียใจ ฉันขอโทษนายจริงๆ